ครับลูกค้าพบปัญหาอะไรครับผมสำหรับที่นี่ตอนนี้บ้านอาศัยมายังไม่ถึงปีใช่ไหมครับผม
ยังไม่ถึงครับผม
ครับแล้วก็ มีการ รีโนเวทในส่วนของตัวหลังบ้านต่อเติมออกมาใหม่
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีการทำ บ่อพักในแต่ละส่วนเอาไว้ซึ่งมีขนาด ไม่ได้พอเหมาะกับการ
เล็กเลย
แก้ไข
ใช่แก้ไขยากมาก
นะครับ อ่าฮะแล้วตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วปีหนึ่งนี่ ขออนุญาต นะครับ ของอ่างล้างจานนะครับไหลลงปกตินะครับผม นะครับแต่เดี๋ยวก็จะมาขึ้นที่นี่ นะครับ โอเค มาดูซิ สูงไป ตามมาหน่อย โอเคมา ปึ๊บ ไขมัน นะครับปีหนึ่งนะครับไม่ถึงปีเนาะ
ครับผม
ค่อนข้างจะเยอะอยู่ ดูสิมาดูกัน ดูสิเขากี้ ดูสิโอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าปัญหาเกิดขึ้นจากส่วนไหน โอเค ก็วันนี้นะครับ ไขมันเข้าบ่อนี้ นะครับ แล้วก็บ่อนี้ก็เอ่อด้วย
บ่อนี้ไม่เอ่อครับบ่อนี้แห้งตลอด
ยังไม่เอ่อนะครับบ่อนี้แห้งตลอดนะ
ครับ
โอเคบ่อนี้เอ่อ
ถ้าช่วงก่อนนะฮะเออ
แค่ช่วงก่อนเอ่อเนาะ
ครับผม
โอเค นี่คือของแซ่ จะเอ๋ไขมันมานี่พอดีเลยเนี่ย ครับมาเชิญครับ เข้ามาด้านนี้มาให้ด้านนี้ เห็นไหมครับไขมัน ไขมันก็จะลงมาที่บ่อนี้ นะครับแต่ข้างล่างก็การระบายจากท่อตัวนี้ มาหา ถังตัวนี้ยังพอได้อยู่ นะครับผมตรงนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรจะมีปัญหาส่วน section ของ ถังดักไขมัน กับ ในส่วนของ จากถังออกไปข้างนอก นะครับตรงนี้มุมกล้องหน่อย นะ ไม่อยู่ บล็อกมันตรงนี้ไง โอเคออก อืม ฮะ อ่ะถือไฟฉาย ถือไฟฉายละ แน่นเลย แน่นแต่ปากท่อเลย อืม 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 เฮ้ยปูนเหรอ
แสดงว่าเอาปูนออกไม่หมด
ปูนอยู่ในท่อเส้นท่อเลย เอาละ เห็นเปล่า ขอดูดิ อยู่ตรงเนี้ย
หน่อยลืม
นะครับปูนอยู่ในท่อ นะครับ มาถึงตันอยู่ก็เลยตรงนี้เลยไม่ออก นะครับ
แข็งปิ๊กเลย
ใช่เพราะว่าของคุณมันบ้านใหม่ไง บอกลูกค้าบอกรู้อยู่แล้วว่าปูนเพราะว่าคราวที่แล้วไม่เอาออกไม่หมดใช่ไหม พอละตรงนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้แอลถ่ายด้านนี้แอลมาถ่ายด้านนี้ อันนี้ลงแล้วเพราะมันเป็นท่อตรงมาอยู่ด้านนี้เลยไง นะฮะเดี๋ยวผมจะยิงไปที่บ่อนู่นแอลถ่ายด้านนู้นนู่นแอลเห็นไหม ยิงไปที่ท่อครัว โอเคโอ้ในท่อครัวใช้ย่อยนั้นน่ะ
พี่ไม่รู้ตรงนี้พี่เห็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าไปดูใน YouTube เอา
ได้
เดี๋ยวเอาดึงซูมมาหน่อยได้ไหม
โอ้แค่นี้ก็เห็นแล้วนะเนี่ยเห็นไหมนะ เนี่ยบางทีก็เห็นแล้วเนี่ย ลืมตรงนี้ไม่ได้นะ
เห็นไหม
เห็นดู
ออกไหม เออ
ยังไงเห็นนะ เนี่ยดูดิ
เข้าห้องน้ำในบ้านหรือเปล่าได้ยินเสียงเข้าห้องน้ำไหม มีไหมมีเสียงในบ้านไหมไม่มีนะ ไปไกลอ่ะ มันไกลเกินอ่ะ
นั่นแหละ
ไกลมาก
ไม่
ไขมันเข้าไปในท่อบ้าน ไขมันท่อห้องไหน
ไม่ได้ยิน
ขึ้นชั้นสองลองขึ้นไปฟังชั้นสองอ่ะ
ไม่ไม่หรอก
อ่าฮะ เดี๋ยวผมไปฟังหน่อยขอไปฟังหน่อยว่าออกห้องไหน
ตัดได้ยังไม่ได้ ตัดได้
แต่ถ้าวันหนึ่งวันใด น้ำใน ห้องน้ำไม่ลงชั้นหนึ่งไม่ลง คุณมาดูนี่ได้เลยเพราะดูจากทรงแล้วไม่มีท่อออกจากตัวบ้าน แต่ว่าทดสอบได้ก็คือห้องน้ำชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะคุณต้องลองเปิดน้ำดูตอนนี้ให้คุณลองเปิดน้ำที่ห้องน้ำชั้นสองห้องลงพื้นลงอ่างล้างหน้าก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูในท่อในนี้พอก่อนเดี๋ยว เจาะลงอ่างล้างจานเจาะลงหลังบ่อนะครับ อ่างล้างจานเจาะลงหลังบ่อ นะครับ ปิดแอล
ไหลดีอยู่ให้อ่างล้างจาน
อ่างล้างจานไหลดีครับ แต่ชั้นสอง ชั้นสองอยู่ท่อนู้นครับ ชั้นสองอยู่ท่อด้านในครับ ชั้นสองอยู่ด้านในครับชั้นสองห้องกลางใช่ไหมครับ
อันนี้ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่นะครับผมอยู่ด้านนี้นะครับผม นะครับ นี่ท่อนี้อยู่ท่อนี้
อ๋อครับ
มาจากท่อนี้ห้องกลางนี่เห็นไหมเห็นน้ำดันข้างล่างไหม
ครับ
มาจากข้างล่างนี่ก็คือท่อเส้นนี้ จริงๆแล้วมันควรจะอยู่คนละเส้นกันนะ
หยุดไว้นะ
ตอนนี้น้ำยังไหลออกนี่น้ำไหลออก นะครับนี่มาจากท่อเส้นนี้วิบวิบ นี่ท่อห้องน้ำชั้นสองฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนี้กลับฝั่งกันหมดเลย คือแทนที่มันจะท่อมันจะวิ่งฝั่งนี้มันกลับไปอ้อมมาเพื่อแล้วก็มาเข้าลงทางนี้ นะการต่อ ใต้พื้น เย้พอแล้ว
มาตรงนี้แล้ว
ท่อนะโอเคอยู่แล้วท่อมันไม่ค่อยได้มีไขมันหรอกของคุณมันเจอปัญหาแค่ปูน ใช่ไหม กับไขมันที่มันออกไม่ได้จากบ่อนั่นเอง อ่ะพอก่อน ส่วนใหญ่มันไม่ใช่ไขมันหรอกครับมันเป็นกากอาหารเนี่ย มันไม่ใช่ไขมันถ้าเป็นไขมันนี่ยิงไม่ง่ายอย่างนี้ เป็นกากอาหาร เห็นไหมช่างเรียบร้อยไหม
ถ่ายแล้ว
เยี่ยมทำงาน
ไม่ถ่ายรูปหรอกถ่าย
ฮะ ฮะ ไหนดูสิ ข้างนอกไม่ได้
ข้างหลังหนูจะเห็น เนี่ยเห็นอยู่ อ๋อค่ะ ออกอยู่
รบกวนกดห้องน้ำชั้นหนึ่งกดชักโครกเลยครับ เพราะว่าถ้ากดห้องน้ำไอ้พวกไขมันที่หลุดออกไปจากตรงนี้มันจะถูกดันออก ออกไหมแอล
ออก
น้ำออกไหม
ออกมาเพียบเลย
ไขมันออกเที่ยวเลยใช่ไหม
ที่ไม่ดู เพียบละเพียบเลยอ่ะ
พอไขมันที่มันหลุดออกไปอ่ะฮะ
ก็มาเลย
เพราะว่าท่อมันแอ่นอยู่ มันก็ไม่ไหลออกแต่ถ้าโดนชักโครกซัดออกมาอีกทีนึงก็จะออกมา
เมื่อกี้พวดเลย
เอามันนั่นแหละก็คือเอามาอีกก้อนใหญ่ใช่ไหมเมื่อกี้ออกมาที่ออกมา น้ำออกหรือไขมันออก
น้ำออกมาพวดเลย
แล้วไขมันออกไหม
มองไม่เห็น
มองไม่ทันใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร โอเคตอนนี้ session จบหมดแล้ว
แต่น้ำออกมา
ฮะพ่อแล้ว แต่ละส่วนจบ ทีนี้ก็ จะ นี่เดี๋ยวเอานี้ใส่กับ เดี๋ยวกดให้หน่อย อีกหนึ่งก้อน เห็นยัง อ่าฮะ อย่างนี้ โอเค โอเคเรียบร้อย เล็กน้อยในฝั่งนู้นอีกหน่อย นะครับโอเคนะ เห็นไหมโอเคนะ บ่อนี้โอเค จริงๆแล้วมันท่อเนี้ยฝั่งเนี้ยมันต้องไม่คว่ำพี่ส้นนะดูนะ ข้างหลังผมชะโงกได้มันจะต้องหงายอย่างนี้ถ้าอย่างนี้น้ำมันไม่เข้า เดี๋ยวผมจะหงายให้นิดนึง ตอนแรกมันอยู่แบบนี้ น้ำมันจะไม่ไหล
หงายขึ้นเองใช่ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องหงายครับเอาแค่นี้ ขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้นี่
อ๋อครับ
อย่างนี้จะไหลเห็นไหม
ครับ
เอาเปิดน้ำแล้วเปิดน้ำ
กันนะ
เปิดน้ำ
โอ้ย ลงแล้ว
จะไหลไปได้แต่ข้อเสียก็คือถ้าไหลปั๊บเนี่ยตะกอนใหญ่ที่จะหลุดมันก็จะหลุดเข้าไปได้แต่มันก็จะไหลด้วยแรงดันน้ำมันก็จะไหลไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดมันใช้วิธีการยกตัวมันจะไม่ไหลอ่ะ อย่างเงี้ยจะไหลพรวดเลยที่ยิ่งเปิดน้ำแรงก็จะยิ่งไหลพรวดเลย
อ่า
เห็นไหม
นี่ก็ตะกอนจะไปหมดเลย
ใช่ตะกอนก็จะไปหมดเลย
น้ำไหลแรงเลย
ในบ่อนี้ก็จะไม่มีตะกอนเลย
ครับ
นะเนี่ย มันก็จะสะอาดไปเลย นะอันนี้เราก็จะเอาตัวนี้ลง อย่าเข้าใจผิดนะตรงนี้ไม่ใช่น้ำยาละลายไขมันนะ เรียบร้อยนี่มันก็จะกั้นไว้แบบนี้
ครับ
หน้าตากั้นก็จะกั้นแบบนี้ฮะ ทุกอย่างก็จะจบแค่นี้ แล้วน้ำก็จะไหลออก อันนี้ไขมันไม่มีแล้ว เอาเริ่ม restart กันใหม่ตอนนี้ restart ระบบกันใหม่ถ้าไม่มีปูนไม่มีอะไรแล้วก็โล่งแล้วล่ะ
ครับ
นะครับ โอเคครับสำหรับงานนี้ขออนุญาตปิดคลิปเลย นะครับผมเรียบร้อยครับสำหรับงานนี้ก็วันนี้อยู่ที่สุขสวัสดิ์ซอย 26 นะครับก็ลูกค้านะครับเพิ่งจะพบปัญหาซื้อบ้านมาไม่ถึงปี นะครับแล้วก็ทำหลังบ้าน ก็คือโดยปกติครับก็ปิดรูไว้หมดนะครับแล้วก็ทำการเขาเรียกว่าต่อท่อกันใหม่แต่ส่วนที่มีปัญหาเลยก็คือเศษปูนที่ทำการก่อสร้างอยู่ในระบบเส้นท่อทำให้ไปอุดปากท่อแล้วก็ไขมันไม่ออก นะครับก็แก้ไขเรียบร้อยอย่างที่เห็นแล้วนะครับทุกอย่างก็โฟล์ตามปกติตอนนี้ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอ ยินดีให้บริการครับโอ้กูดไหม กูดไหม
พูดครับ